สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่ากรุงเทพมหานครของเรานะคะ มีศูนย์กีฬาที่ได้มาตรฐานไว้ให้บริการประชาชนเนี่ยทั่วทั้งกรุงเทพเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะนุ่นจะพาไปดูกันว่า ศูนย์กีฬาที่ว่านี้อยู่ที่ไหนกันบ้าง และอยู่ใกล้บ้านคุณหรือเปล่าค่ะ ศูนย์กีฬาเพื่อคนกรุงนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 12 แห่งค่ะ ได้แก่ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมด เขตทุ่งครุ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เขตมีนบุรี ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา เขตบางบอนค่ะ ศูนย์กีฬาประชานิเวศ เขตจตุจักร ศูนย์กีฬาอ่อนนุช เขตประเวศ ศูนย์กีฬารามอินทรา เขตบางเขน ศูนย์กีฬาวชิระเบญจทัศน์ เขตจตุจักร ศูนย์กีฬามิตรไมตรี เขตดินแดง ศูนย์กีฬาบึงหนองบอน เขตประเวศนะคะ ศูนย์กีฬาบางขุนเทียน เขตบางขุนเทียน ศูนย์กีฬาบางกอกอารีนา เขตหนองจอก และศูนย์กีฬาวารีภิรมย์ เขตคลองสามวาค่ะ ซึ่งศูนย์กีฬาทั้งหมดนี้นะคะ มุ่งเน้นในเรื่องของกิจกรรมกีฬาในทุกรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬากลางแจ้ง กีฬาในร่ม และกีฬาทางน้ำค่ะ ประโยชน์ของการออกกำลังกายนะคะ ก็ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจทำงานเพิ่มขึ้น เป็นการบริหารปอด หัวใจ กล้ามเนื้อ และข้อต่อให้แข็งแรงค่ะทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรง จิตใจแจ่มใส ผ่อนคลายความเครียดนะคะ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันโรคทำให้รูปร่างและบุคลิกดีค่ะ ช่วยป้องกันโรค แล้วก็ยังเป็นการใช้เวลาว่างอย่างเป็นประโยชน์ด้วย รวมทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว เพื่อนๆ และคนอื่นๆอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะ นุ่นก็อยู่กับหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมกีฬาค่ะ ท่านเอกวัฒน์ลีเทียนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องถามท่านก่อนเลยค่ะว่าเรามีศูนย์กีฬาเนี่ยนะคะ 12 ศูนย์มีมาตรฐานในการดำเนินงานอย่างไรคะ
ครับ ครับ ศูนย์กีฬาเราเนี่ยมีมาตรฐานคือเรา 12 ศูนย์เนี่ยเรามี สนามฟุตบอล
ค่ะ
มีสระว่ายน้ำมีโรงยิมที่เราคอย เพื่อ ส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยได้มาออกกำลังกายที่ศูนย์นะครับคือจะทำให้ประชาชนเนี่ยมีร่างกายแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ได้ไปออกกำลังกายแล้วก็มีอารมณ์ที่สดชื่นที่ดีแล้วก็
ค่ะ
ทำให้เขา ไม่เครียดกับการทำงาน
ทีนี้ถามเพิ่มนิดนึงว่าเรื่องของได้ยินมาว่ามีอาสาสมัครมีเรื่องของการที่มีคนเข้ามาช่วยดูแลช่วยอะไรแบบนี้ยังไงบ้างคะ
คือตรงเนี้ย กรุงเทพมหานครเนี่ยเราก็เลยเห็นว่าการมาออกกำลังกายถ้าเราออก
ค่ะ
ไม่ถูก ในการที่มาออกกำลังกายเนี่ยเราก็มีอาสาสมัครหรือทางวิทยากรเนี่ยคอยแนะนำ
ค่ะ อา
ให้ประชาชนเนี่ยมาออกกำลังกายให้ถูกต้อง
ค่ะ
ให้มีพื้นฐานที่ดีในการออกกำลังกายจะได้หนึ่งจะได้ไม่บาดเจ็บสองเขามาออกกำลังกายแล้วเขาจะมีความชอบในการที่เขาจะมาถ้าเกิดเขามาออกกำลังกายแล้วไม่ถูกต้องเนี่ยเขาจะทำให้ บางคนเนี่ยไม่อยากมาออกเลย
อืม
เช่นเขามาว่ายน้ำเนี่ยเขามาว่ายน้ำแล้วเขาไม่รู้ท่าที่ถูกต้อง
ค่ะ
ลงไปเขาว่ายไม่ได้เลยเราก็จะจัดให้ อาสาสมัครเนี่ยช่วยสอนเราก็จะจัดเป็น
ค่ะ
เรารับสมัครเป็นรอบ
อืม
เราสมัคร สอนเนี่ยเราจะสมัคร3 เดือนต่อ1ครั้งปีหนึ่งเราจะสมัคร
ค่ะ
ให้เรียน4 ครั้ง
ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยที่มาเรียนเนี่ยเขาก็จะ พื้นฐานเนี่ยเขาจะเก่งแล้วเขาจะเป็นแล้ว แล้วเขาก็ไปออกกำลังกายเองหรือจะเป็น
ส่วนมากอาสาสมัครนี่เป็นใครอะคะ
ส่วนมากครับอาสาสมัครเนี่ยจะ เราจะรับพวกคนที่มีความรู้หรือจบทางด้านเกี่ยวกับกีฬามาหรือวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อมาสอนประชาชนหรือเด็กที่มาเรียนหรือมาออกกำลังกาย
ค่ะ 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 อา
ให้เขารู้จักว่าการออกกำลังกายเนี่ยที่ถูกวิธีทำยังไง
ก็คือว่าทำให้ประชาชนเนี่ยนะคะมาออกกำลังกายอย่างสนุกด้วยล่ะอย่างแรกแล้วก็ปลอดภัย
ครับ ครับ
นะคะรวมไปถึงไปสู่ความเป็นเลิศในด้านกีฬาได้ซึ่งเดี๋ยวเราถามต่อแน่นอนแต่ก่อนอื่นแวะก่อนเลยค่ะเพราะน่าสนใจมาก
ครับ ครับ ครับ
ขั้นตอนการจะมาสมัครเป็นสมาชิก
ครับ
ของศูนย์นะคะรวมถึงค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับ ครับ คือเราสมัครสมาชิกเนี่ยทุกคนต้องเป็นสมาชิกมาใช้บริการ
ค่ะ
เด็กเนี่ยเราเสียค่าสมาชิกต่อปีเนี่ย10 บาทผู้ใหญ่เนี่ยเราเสีย ต่อปี40 บาทใช้บริการฟรีหมดเลย
โอ้ ทั้งปี
ยกเว้นว่ายน้ำ
ค่ะ
กับแบดมินตันและเทนนิสอย่างอื่นเนี่ยจะเป็นเราเนี่ยมีห้องเวทที่ทันสมัยเทียบเท่ากับเอกชนเลยนะแต่เราเนี่ยให้ใช้บริการฟรีถ้าเป็นสมาชิก
ค่ะ ค่ะ อา
แล้วเราก็มี อาสาสมัครหรือวิทยากรเนี่ยช่วยแนะนำ
ค่ะ
ที่มาออกกำลังกายแล้วก็เข้ามาออกแล้วเขาได้คำแนะนำจาก
ค่ะ
อาสาสมัครหรือวิทยากรเนี่ยเจ้าที่เนี่ยเขาก็อยาก มาออกกำลังกายแล้วเขาชอบเพราะว่ามันถูก
ค่ะ
เพราะเขาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยไปเทียบกับเอกชนเนี่ยเขาต้องเสียค่าใช้จ่ายมากแต่เราเนี่ยฟรีในการออกกำลังกายครับผม
ค่ะ อา ก็คือว่าเอาง่ายๆณตอนนี้นะคะคุณผู้ชมปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
ราคาอยู่ที่คนละ40บาท
ต่อปี
ตลอดทั้งปี
ครับผมครับผม
อยากเล่นก็เล่นจะที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ ครับ
ได้ทุกศูนย์ถูกไหมคะ
ทุกศูนย์ครับ
ก็คืออย่างเช่นถ้าสมมตินะคะวันนี้นุ่นเกิดไปทำงานเกิดเราเป็นสมาชิกอยู่ที่ศูนย์อยู่ตรงดินแดง
ครับ ครับ ครับ
แต่วันนี้ไปอยู่แถวแถวรามอินทราหรืออะไรก็ตามแต่
ครับ ครับ
แล้วก็แวะเข้าศูนย์นั้นเลย
ครับอย่างเนี้ยอย่างเราอยู่ศูนย์ ดินแดงเนี่ยเขาเรียกศูนย์มิตรไมตรีเนี่ย
ค่ะ
คุณเป็นสมาชิกเสร็จ
ค่ะ
คุณวันนี้คุณไปออกกำลังกายที่ศูนย์ กีฬารามอินทรา
ค่ะ
อยู่บางเขนเนี่ยคุณสามารถที่จะไปใช้บริการฟรีได้เลย
ค่ะ
แล้วเราก็ยังมีต่อยอดอีกว่าถ้าใครมาออกกำลังกายขั้นพื้นฐานใครที่ สามารถที่จะเป็นนักกีฬาได้
ค่ะ
เราก็ส่งเสริมเพื่อให้เขา
อา
เป็นพื้นฐานเสร็จคราวนี้ขั้นสูงเนี่ยสามารถเป็นนักกีฬาของศูนย์และเป็นตัวแทนกทมหรือเป็นตัวแทนระดับชาติเนี่ยมีเยอะมากเลยที่เราส่งเสริมอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้ต้องขอถามเพิ่มเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่โปรยกันไว้เรื่องของความเป็นเลิศด้านกีฬาคือได้ยินมาว่าทางกลุ่มงานส่งเสริมกีฬาเนี่ยนะคะมีการส่งเสริมส่งประชาชนเนี่ยไปแข่งกีฬาในประเภทต่างๆอะไรบ้างคะ
ครับ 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 ครับครับ ครับ ครับครับผม คือผมต้องเรียนตรงนี้ว่า กทมเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ใหญ่
ค่ะ
แล้วกีฬาเนี่ยเราก็ใหญ่ไปด้วยเพราะว่าเราส่งแต่ละชนิดกีฬาเนี่ยอย่างกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่เราร่วมแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติกีฬาแห่งชาติกีฬาคนพิการและกีฬาระดับต่างประเทศเรา
ค่ะ อืม
ก็ส่งไปกีฬาบ้านพี่เมืองน้องยังไปแข่งระหว่างญี่ปุ่นโตเกียว
ค่ะ ค่ะ
หรือแข่งกีฬายุวชนโลกเราเขาจะจัดทั่วโลกแล้วเราก็ส่งนักกีฬาไปร่วมแข่งขัน
ค่ะ ค่ะสุดท้ายอยากจะถามถึงแผนในอนาคตต่อๆไปของทางศูนย์มองไว้ยังไงมีอะไรที่อยากจะเสริมเติมเพิ่มเข้าไปอีกบ้างคะ
คือสิ่งพวกนี้ กรุงเทพมหานครเนี่ยโดยผู้บริหาร ของกรุงเทพมหานครเนี่ยอยากให้ประชาชนเราแข็งแรง เราก็มีสิ่งใหม่ๆที่กีฬาใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆเนี่ยเราจะมีมาตลอดครับผมืแล้วเราส่งเสริมหมด
อ ม
จากเด็กผู้ใหญ่
ค่ะ
ผู้สูงอายุคนพิการเราส่งเสริมเท่าเทียมกันหมดเพื่อให้คนประชาชนมีประชาชนของกรุงเทพมหานครมีความแข็งแรงมีสุขภาพแข็งแรงครับผม
ค่ะ กรุงเทพมหานครของเรานั้นนะคะเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการสนับสนุนให้ประชาชนออกกำลังกายเป็นอย่างมากปัจจุบันการออกกำลังกายเพื่อสร้างเสริมสุขภาพนะคะได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายซึ่งการออกกำลังกายนะคะเป็นเครื่องมือในการสร้างเสริมสุขภาพที่ไม่มีค่าใช้จ่ายในการนำไปสู่สุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิตดีส่งผลให้คุณภาพชีวิตดีปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะนอกจากนี้นะคะการออกกำลังกายยังสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วก็ให้ผลที่คุ้มค่าต่อสุขภาพอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะไม่มีอะไรรู้สึกดีไปกว่าการที่มีรูปร่างที่ฟิตและสุขภาพที่ดีนะคะลองแบ่งเวลาของคุณสักนิดเพื่อที่จะมาออกกำลังกายกันค่ะ และในตอนหน้านะคะนุ่นจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกศูนย์กีฬาทั้ง 12 ศูนย์กันค่ะว่าแต่ละศูนย์นั้นมีอะไรที่โดดเด่นและน่าสนใจกันบ้างนะคะและเช่นเคยค่ะหากคุณต้องการจะรับชมรายการย้อนหลังหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อไปได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านข้างนี้ได้เลยค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ